สวัสดีครับ อยู่กับผม PMZTHUNDER เช่นเคย วันนี้ก็จะมาจัด tier list เข็มขัด Mask Rider นั่นเองนะครับผม หลายๆคนอาจจะงงว่า อ้าว พี่เคยจัดมาแล้วนี่นา มันจัดซ้ำอีกทำไมกันล่ะเนี่ย ก็มันเกิดการแบบว่ารู้สึกว่าคลิปนั้นผมรู้สึกว่าผมจะจัดแบบ ง่ายๆคนโง่ไปนิดนึงครับผม คือผมก็อาจจะไม่ได้รู้ละเอียดมากขนาดนั้นคือผมเคยเห็นแค่พระเอกแปลงร่างแค่นั้นนะครับผม คือผมก็ยังแบบเรียกว่าไงอะเอาง่ายๆคือผมเปลี่ยนใจอะเปลี่ยนใจหลายตัวเลยครับผมรู้สึกว่าชอบหลายตัวขึ้นมานะ และอย่างตอนนั้นเหมือนจะจัดไม่ครบด้วยนะ โชว์ว่าจัดไม่ครบเลยครับผมจัดแบบแค่2ตัวหน้าเนี่ย วันนี้ก็เลยขอมาจัดใหม่แล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวค่อยคลิปหน้าเนี่ย จะมาจัดของพระรองแล้วก็พวกไรเดอร์ตัวที่3ด้วยแล้วกันนะผมแต่เรามีเอาพระเอกใหม่ก่อนนะ โอเค บอกไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับผมย้ำนะ เป็นความรู้สึกของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับผมคือมันไม่มีทางตรงใจกับทุกคนแน่นอนครับผมเอาเป็นว่าฟังไว้เพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับมาเริ่มที่ตัวแรกครับผมV1 V2 นะมันใช้เข็มขัดอันเดียวกันเนาะ มันใช้เข็มขัดอันเดียวกันเนาะไอ้2ตัวเนี้ย เอาแค่ดีไซน์มันก็โอเคนะลูกเล่นก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับผมเป็นแค่ยุคโชว่ามันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละครับผมมันก็แค่ใบพัดหมุนๆแค่นั้นแหละครับผม มันก็ โอเคนะมันก็โดดเด่นในแบบของมันแหละพอได้แล้วกันนะยังชอบอยู่นิดหน่อยนะแต่ว่าของ V3 ผมรู้สึกไม่ชอบอะคือยังไงเลข3ตัว V มันก็เป็นแบบวงกลมลีๆอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ค่อยสวยอะเนี้ยผมให้ไม่ชอบแล้วกันฮะ โอเค ต่อมานะผมอันนี้ของ X ใช่ไหม X ก็งั้นๆแหละครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ชอบตรงที่ว่ามันสามารถแบบดึงดาบแล้วก็มีอาวุธออกมาได้นะ ก็ โอเคแหละ พอได้เหรอ เฉยๆแล้วกันนะชอบน้อยกว่า V1 อะต่อมานะของ Amazon จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะว่า Amazon มันแปลงร่างแบบ Amazon มันว้ากอะมันไม่ได้มีเข็มขัดแบบเอาไว้แปลงร่างอะแต่ถ้าดีไซน์เข็มขัดมันไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะมันจะเป็นแบบเหมือนแฮนด์มอไซค์แล้วมันก็แบบมีหน้าตรงกลางอะใช่ไหมอันนี้เข็มขัด Amazon จริงเหรอวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมแต่ถ้าเอาไอ้หน้าตรงเนี้ยมาเทียบกันนะ ผมไม่ชอบอะฮะ <laughs> ไม่รู้สิหน้ามันแปลกๆอะไว้นี่แล้วกัน ต่อมานะของสตองเกอร์ ก็โอเคนะไม่ได้แย่ครับผมแต่ก็ไม่ได้ชอบอะเฉยๆแล้วกันนะ ต่อมานะผมอันนี้ของ Sky Rider ใช่ไหมวะน่าจะ Sky Rider นะ ก็งั้นๆแหละครับผมยุชว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกมันก็ นั่นแหละไว้นี่แล้วกันนะ พอเฉยๆ อันนี้ของ Super One Super One เนี่ยดีไซน์เท่นะแต่เข็มขัดผมว่ามันดูไม่ค่อยเข้ากับดีไซน์มาสไรเดอร์อะ มันก็แค่เปิดหน้าแล้วก็หมุนเหมือนกันน่ะ เฉยๆอะฮะ ต่อมานี้อันนี้ของใครเนี่ย อ๋อรู้แล้วมันคือตัวนี้จำชื่อไม่ได้วะตัวนี้โทษทีแต่ถ้าเอาแค่ดีไซน์กับลูกเล่นมันก็ เฉยๆเหมือนเดิมอะดูโชว์มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับผม ต่อมาของแบ็คอันนี้พอจะชอบขึ้นมาหน่อยนะผมมันแบบเหมือนแบบกล่องไฮเทคนิดหน่อยนะชอบอยู่ครับผมอันนี้พอได้แล้วกัน อันนี้ของ Black RX ใช่ไหมอันนี้ผมไม่ชอบเลยครับผมมันแบบคือมันรู้แหละมันดัดแปลงมาจากแบ็คนะมันก็เหมือน V1 V2 V3 นั่นแหละแต่ว่าอันนี้มันแบบแบ็คมันดูไฮเทคนะแต่นี่มันดูแบบมันกล่องสี่เหลี่ยมโง่ๆแล้วก็แบบ อะไรวะเนี่ยคือมันแบบ เอาจริงนะมันยิ่งกว่าไม่ชอบอีกอะ WTF ครับผม ต่อมาของคูกะอันเนี้ยชอบครับผมคือในคลิปแรกผมให้พอได้นะแต่เนี้ยผมชอบนะคือดีไซน์มันดูแบบมันดูโบราณดีนะลูกเล่นเอาจริงก็ไม่ได้เยอะมากหรอกครับผมมันก็แค่ เอามือมาอังแล้วก็แบบกระแทกข้างๆแค่นี้แหละแต่ว่าเสียงมันเจ๋งเสียงชอบครับผม ก็เลยไว้ชอบแล้วกัน ต่อมาหน้าของอากิโตะ อากิโตะดีไซน์มันก็ โอเคแหละครับผมแต่ติดตรงเสียงมันอ่ะมันเสียงมอเตอร์เร่งขึ้นแบบ อะไรเนี่ยผม ไม่ชอบอะเสียงมันอะ ผมให้ พอได้แล้วกันนะผมดีไซน์เท่อยู่ถ้าแก้เสียงหน่อยจะดึงไปชอบเลยนะ ต่อมาของริวคิ ก็งั้นมันงั้นมากเลยครับผมลูกเล่นมันไม่ได้มีอะไรมากเลยครับผมมันแค่ เอาตลับการ์ดเสียบเข้าไปแล้วก็แปลงร่างเลยมันไม่มีอะไรเลยฮะ เพราะฉะนั้นผมให้ ไม่ชอบแล้วกันนะคือไอตัวตลับการ์ดอะมันพอจะสวยอยู่นะเข็มขัดแต่เข็มขัดอะลูกเล่นมันธรรมดาโคตรๆเลยอะมันไม่มีอะไรเลยฮะ แต่ส่วนของไฟเนี่ยบอกเลยว่าโคตรล้ำโคตรไฮเทคครับผมมันอยู่ตรงนี้เลยโคตรชอบอะมันไม่รู้จะตำหนิตรงไหนเลยครับผมลูกเล่น อุปกรณ์ gadget ทุกอย่างทำออกมาโคตรล้ำสมัยเลยฮะ ส่วนของเบลดเนี่ย ดีไซน์มันก็โอเคไม่ได้แย่ครับผมแต่มันจะติดตรงที่ว่าลูกเล่นมันธรรมดานั่นแหละมันก็แค่ดึงสลักแล้วก็พูด turn up turn up แค่นี้มันไม่มีอะไรเลยฮะ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยมันก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่ครับผมแล้วชอบตรงที่ว่ามันเป็นแบบดึงสลักแล้วมันก็วิ่งผ่านการ์ดอะไรเนี่ยผมว่ามันเท่ดีนะ แต่โดยรวมถือว่าก็มันยังไม่ได้ชอบอะไรมากถ้านับแค่ตัวเข็มขัดอะผมให้เฉยๆแล้วกันนะผมไว้นี่ต่อมาโหของฮิบิกิ ซ่อมเสียงแปลงร่างติ้งแล้วก็มาทาหน้าผาก อีหยังวะ คืออะไรของมึงเนี่ย <laughs> เอาจริงนะของอิบุกิที่มันเป็นแบบเหมือนนกหวีดแล้วเอาลมเป่าเข้าไปมันดูเท่กว่าเยอะเลยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมให้ WTF ครับไว้นี่เลย ต่อมานะของคาบุโตะพี่เทพเทนโดของเรานะผมโคตรชอบดีไซน์สวยมากถ้าเอาแค่ตัว sector นะ แบบแค่ผมชอบระบบ cast off นี่แหละมันเท่จริงๆฮะ
Cast off.
ไม่ต้องตำหนิอะไรเยอะครับผม อันนี้เลยโคตรชอบ ต่อมาหน้าของเรนโอ แต่ละคนชอบบอกว่ามันธรรมดานะ แต่ส่วนตัวผมว่าดีไซน์มันก็ อาจจะงั้นๆไปหน่อย แต่ผมว่าลูกเล่นมันก็ สไลด์การ์ดผลัดแต่ผมชอบที่เสียงมันนี่แหละ เสียงมันกดปุ่มแล้วก็มีเพลงขึ้น ผมว่าชอบนะ ดูรวมผม ค่อนข้างชอบครับผมไว้นี่แล้วกันชอบ โอเค ต่อมานะผมของคิบะ มันชื่อคิแบทเบลใช่ไหม อันเนี้ยผมชอบมากๆ ตอนแรกผมให้แค่ชอบธรรมดานะ แต่ตอนนี้รู้สึกแบบ โคตรชอบครับผม แบบเอาค้างคาวมากัดคีแบทเนี่ยสวยมากครับผม เอาค้างคาวมากัดมือนะ แล้วก็แบบเหมือนมีลายขึ้นตรงหน้า อันนี้ชอบมากครับผม
ギャブ。変身。
แล้วก็เอามาติดเสียงเสียงโคตรดีเสียงดีมากเลยครับผม ดูรวมผมให้ โคตรชอบเลยฮะไว้นี่ไว้นี่เลย ต่อมาครับผมของดีเคด ดีเคดนี่ ชอบครับผม โคตรชอบเลยแหละ คือมัน ลูกเล่นมันเข้าใจง่ายครับผมมันก็ไม่มีอะไรเลยครับผมมันก็แค่ดึงแบบ ดึงอันนี้ให้มันออกมาใช่ไหมแล้วก็เอาการ์ดใส่เข้าไปแล้วก็กดกลับเข้าไปใหม่อ่ะมันอาจจะดูธรรมดานะ แต่มันเจ๋งว่ะ มันเจ๋งมากครับผม
変身。
ลูกเล่นมันเยอะด้วยนะการ์ดมันยิ่งเยอะด้วยแหละ ดูโรผมให้โคตรชอบครับเสียงก็ดีด้วยนะ ผมเข็มขัดของดีเคดนะ ต่อมานะมันชื่อ G สักอย่างใช่ไหมไอตัวเนี้ยจำชื่อไม่ได้แต่ดีไซน์ผมไม่ชอบเลย เข็มขัดก็ไม่ชอบครับผมมันแปลกๆอะฮะมันแบบเหมือนขวดมันขวดอะไรสักอย่างแล้วมันก็เอาไปแล้วก็เปิดจุกขวด เพื่อ <laughs> คือ เอาไว้นี่เลย WTF ครับ อะไรของมึงวะเนี่ย ต่อมาหน้าของดับเบิล ดับเบิลเนี่ยชอบครับผมชอบมากเลย ลูกเล่นมันอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่มันเจ๋งอะเสียงไซโคลนโจ๊กเกอร์ก็ทำมาดีมากครับผม เสียงเข็มขัดตอนมีเพลงขึ้นแล้วเอาเพลงมาประสานกันเนี่ยแม่งทำมาแบบโคตรดีอะ
サイクロンジョーカー。
เอาไว้นี่เลย โคตรชอบดีไซน์ก็สวยด้วยครับผม ต่อมานะของโอส โอสเนี่ย ตัวเหรียญนะผมชอบ แต่ดีไซน์ผมว่ามัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันคือของโบราณใช่ไหม อันนี้มันดูโบราณไม่จริงไงก็ไม่รู้อ่ะ คือยังไงอ่ะ คือลูกเล่นสแกนเนี่ยมันก็ดูโอเคนะ แต่ติดตรงเสียงอะไอ้ท่าโถบะอะไรของมันเนี่ยผมไม่ชอบเลยอ่ะ ดูลงผมให้ ไม่ชอบ เฉยๆดีกว่านะ ลูกเล่นมันยังล้ำอยู่ แต่ไม่ชอบที่ดีไซน์กับเสียงนี่แหละ ขออภัยแฟนคลับโอ๊ตด้วยนะ แต่ผมรู้สึกแบบ อย่างเงี้ยนะครับผม ต่อมานะของโฟเซ่ ถ้าไม่นับตัวสวิตช์ที่มันมาไอ้นี่นะ มาเปลี่ยนให้มันเป็นอาวุธที่แขนขา กด4สวิตช์แล้วก็ 3 2 1 แล้วก็กระแทกคันโยกเนี่ย ไม่ได้แย่เลยนะ ดูแล้วมันถือว่าชอบอยู่นะ เสียงก็โอเคเลยครับผม
3, 2, 1. 変身。
ลูกเล่นที่เปลี่ยนแขนขาเป็นอาวุธเนี่ยก็ดูไม่เคยมีตัวไหนทำมาก่อนปะเหมือนจะไม่มีนะตัวอื่นมันจะเป็นแบบอาวุธเอาไว้ถืออะแต่นี่คือมาเปลี่ยนแขนขาเป็นอาวุธอะ ตัวลงผมให้ ชอบนะ ชอบอยู่ครับผมชอบอยู่นะอันนี้ชอบอยู่ ต่อมานะผมของวิสาด วิสาดก็ ลูกดีไซน์ผมชอบนะหลายคนอาจจะไม่ชอบที่มันเป็นมือนะแต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเสียงหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะแต่ส่วนตัวผมว่าเสียงมันก็ เท่ดีนะ <laughs> ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันเท่ดีนะผมแบบเอามือมาทาบแล้วก็ฮีฮีฮี ไม่รู้ดิอาจจะตลกนะแต่ผมรู้สึกว่ามันแบบ มันเท่อะ
フレーム。フリーズ。
ดูแล้วผมให้ ชอบนะ ชอบครับผมชอบอยู่ หรือว่าพอได้ดีวะ โอเคเอาไว้ชอบแล้วกันเอาไว้ชอบแล้วกันนะผม ของไกมุ มันดูของเล่นเด็กไปหน่อยอะดิไอตรงมีดปอกผลไม้เนี่ยที่ขัดใจที่สุดเลยครับผมดีไซน์เข็มขัดผมว่ามันงันๆมากเลยนะไอมีดปอกผลไม้นี่มันดูแบบอะไรอะแต่ไอตัวล็อกซีอะตอนมันประกบกันอะมันสวยนะแต่พอมันกางออกเนี้ยผมว่ามันของเล่นเด็กมากอะ ไม่รู้ดิผม ไม่ชอบอะดูคือไม่ชอบของไกมุนะต่อมาของ Drive ลูกเล่นน่ะเอาจริงมันไฮเทคบ้างมันล้ำอยู่นะก็คือมันแบบมันสตาร์ทเครื่องที่เข็มขัดใช่ไหมแต่ว่ามันเอา car chip มาใส่ที่ข้อมือแล้วมัน sync กันอะผมรู้สึกว่ามันแบบมันเจ๋งว่ะมันดูล้ำดีนะ
Drive! Type Speed!
ผมเลยค่อนข้างชอบนะอันนี้ เอาไว้ชอบแล้วกันไว้นี่ถึงจะแอบขัดใจตรงไอ้กุญแจรถตรงนี้ที่มันต้องบิดก็เถอะแต่ว่าดูรวมผมว่าลูกเล่นน่ะทำมาดีมากเลยครับผม ต่อมานะของ Ghost หลายๆคนอาจจะไม่ชอบแหละ แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เสียงอะผมค่อนข้างชอบเลยนะ ตัวดึงคันโยกเนี่ย ผมว่าก็โอเคนะที่มันกระพริบตา ผมว่าก็โอเค แต่สิ่งที่ชอบสุดเลยคือไอคอนนะผม ไอคอนเนี่ยผมชอบนะ มันสวยดีครับผม มันสวยมากเลยแหละ แต่โดยรวมถ้าเอาแค่ตัวเข็มขัดเนี่ย เอาเข็มขัดกับไอคอนมารวมกันเนี่ย ผมให้ เฉยๆแหละ มันก็เอาจริงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก แต่ส่วนตัวผมมันก็งั้นๆแหละ ดีไซน์อาจจะดูน่ากลัวไปสักหน่อยด้วยแหละ ต่อมานะของ Amazon ดีไซน์ถือว่าเท่และดุดันมากเลยนะ วิธีการเล่นก็แบบก็คือหมุน สลักตรงเนี้ยใช่ไหมที่มันเป็นคันเร่งอ่ะ แล้วก็หมุนเสียงก็ดีด้วยเสียงก็ชอบเลยครับผมดูรวมถือว่าชอบนะ ไว้นี่ครับผม ต่อมาของ Ex-Aid อาจจะขัดใจหลายๆคนนะ คือผมไม่ชอบเลยครับผม ทั้งสีที่แม่งดูอะไรวะเนี่ย แล้วก็โอ้โหลูกเล่นมันก็ อาจจะไม่ได้แย่หรอก แต่ตัวกาแชทเนี่ยแหละ แบบตัวมันอาการหนักจริงแม่งคือของเล่นเด็กชัดๆเลยครับผมตัวกาแชทเนี่ย มันดูไม่ล้ำเลยครับผม แล้วก็ไอ้ที่มันต้องกางออกอะเสียงแม่งน่ารำคาญมาก เสียงแม่งแสบแก้วหูมากครับผมกัจจ้า level up อะไรของมันเนี่ย โอ้โห กูปวดหัวเลย ตัวรวมอะผมให้ WTF เลย ยิ่งกว่าไม่ชอบอีกอะของ Ex-Aid อะ ต่อมาของ Build หลายๆคนอาจจะตลกนะที่มันต้องมาเขย่าแล้วก็มาหมุนเนี่ยตัวผมก็ตลกแหละ แต่ถ้าเอาแค่ดีไซน์กับลูกเล่นเนี่ยผม ไม่ได้แย่เลยนะ มันดูล้ำดูไฮเทคดีนะ เสียงก็ดีนะ แบบ best match อะไรเนี่ยผมชอบเลยนะ ดูแต่โดยรวมผมว่าให้พอได้เนี่ยแหละ คือมันติดใจตรงไอ้คันโยก ไม่ใช่ดิคันโยกไอ้ตัวที่มันต้องหมุนเนี่ยแหละ แต่ตัวรวมผมว่าไม่ได้แย่ครับผม ถือว่าชอบอยู่นิดหน่อยก็เลยให้พอได้นะ ต่อมาของ CO ถือว่าโคตรชอบเลยนะ คือตอนแรกผมให้พอได้นะ แต่ส่วนตัวตอนนี้ผมรู้สึกว่า ชอบอะ คือไลวอททำมันสวยนะ กดอย่างเงี้ย แล้วก็พูด Kamenrider แล้วก็เอามาใส่แล้วก็หมุนเนี่ย ชอบนะ ชอบตรงไฟเป็นดิจิตอลตรงหน้ากาก ไม่ใช่ดิ ตรงกลางเข็มขัดอะแม่งดูแบบมันดูล้ำนะ มันไม่เคยมีภาคไหนทำมาก่อนนะที่มันเป็นแบบดิจิตอลแบบเนี้ย แต่สิ่งที่มันขัดใจผมเนี่ยคือเสียงครับ เสียงแม่งคือเมื่อมันเวลามันพูดชื่อไรเดอร์อะแม่งมาเป็นทำนองแบบ Kamenrider ซีโออะไรเนี่ย คือ CO มันพอได้แหละถ้าเป็นร่างแบบปกตินะ แต่มันตั้งแต่ใส่เกราะด้วยแหละ มันแบบมันเริ่มเพิ่มทำนองแล้ว โดยเฉพาะดีเคดอะไอ้เหี้ยแม่งเสียงแม่งมาเต็มมากอะ
仮面ライド
ดูรวมแบบผม ชอบอะคือถ้าเสียงมันไม่ได้มาเป็นทำนองเพลงแบบนี้ผมจะดึงไปโคตรชอบเลยนะ ต่อมาครับผมของเซราวันดีไซน์เนี่ยเท่มากตัวโปรไกส์คีเนี่ยทำออกมาสวยมากครับผม เสียงก็ดีด้วยเสียงดีมากนะผมแบบ Rising and Hopper อะไรสักอย่างเนี่ย
Probe Rise!
A jump to the sky turns to a rider kick.
ผมชอบนะผมลูกเล่นอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะเอาก็แค่เอามาทาบแล้วก็เอาคีย์เนี่ยเสียบเข้าไปในเข็มขัดนะ แต่ผมว่ามันเจ๋งดีนะ ไฟก็สวยด้วยนะครับผมดูน้องผมว่าโคตรชอบเลยดีไซน์มันสวยด้วยแหละ ต่อมาของ <laughs> เซเบอร์ อย่างแรกเลย แม่งพูดยาวเป็นท่องกลอนเลยครับผม เข้าใจแล้วว่าคือกิมมิคมันคือนิทานใช่ไหมแต่เนี่ยมันดูแบบยัดเยียดเกินไปหน่อยไหมอะคือแบบ คือเอาจริงอะตัวหนังสือกับตัวดาบอะมันสวยนะ เข็มขัดก็ไม่ได้แย่เลยครับผม แต่ไอ้เหี้ยเสียงนี่แหละที่มันน่ารำคาญนี่แหละ แต่ถ้าเอาแบบเข็มขัดอะผมว่าดีไซน์มันสวยนะ แต่เสียงเนี่ยแหละแม่งคือพูดยาวมากไม่รู้จะยาวไปไหนเลยครับผม ผมให้ ไม่ชอบแล้วกันนะ อย่างน้อยที่มีดีไซน์ดาบมาช่วยแบกนะกัน คือถ้าไม่มีไอเสียงยาวหน่อยนะผมจะดึงแบบพอได้ไม่ก็ชอบเลยนะ แต่เนี่ยมันแบบ มันติดตรงเสียงที่มันพูดยาวเนี่ยแหละผมเลยให้ไม่ชอบแล้วกัน ต่อมานะของ Revice คือ ผมไม่ชอบเสียงที่มันแบบเสียงแบบเหมือนเด็กเคอหมอยอะนึกออกปะคือมันเอาเปรียบเทียบแล้วกันนะคาบุโตะเนี่ยเสียงเป็นยังไง เสียงแม่งดุดันมากแบบ Cast of Henshin Change Beetle อย่างเงี้ย แล้วก็มาเปรียบเทียบกับไอ อะไรอะไอที่ Ex-Aid เนี่ยกัชชา level up อย่างเงี้ยมึงลองเปรียบเทียบกันดูดิ เสียงมันต่างกันไหมอะผมไม่ชอบเสียงแบบที่มันเป็นโทนแบบเด็กเคอหมอยอย่างเงี้ย รีไวก็เหมือนกันนะ ผมเสียงแม่งแบบ body up อะไรของมันเนี่ย ไม่ชอบอะฮะสแตมป์อย่างเงี้ยมันก็เอามาสแตมป์แล้วก็แบบดึงให้มันสแตมป์มันพลิกออกมาเนี่ย ผมว่ามันเชยมากเลยอะ ผมดูรวมมาผมไม่ชอบเลยครับผมไม่ชอบเลย ต่อมาของกีสเข็มขัดเนี่ย ผมว่ามันสร้างสรรค์มากเลยนะ คือเอาจริงอะถ้าเอาแค่เข็มขัดตัวเพียวๆเนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกมันแค่สีดำๆใช่ไหมแต่มันจะให้เด็ดตรงที่ว่ามันสามารถเอาอะไรมาติดข้างๆก็ได้มันชื่อว่า buckle ใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยนั่นแหละครับผมมันเอามาติดแล้วเสียงอะดีมากเสียงโคตรดีครับผม Get ready boost Magnum อะไรเนี่ย แล้วไฟเนี่ย ไฟโคตรสวยครับผม ผมมาดูรีวิวมาเนี่ย ไฟแม่งสวยมาก สวยโคตรๆเลยครับผมดูลงมาผม โคตรชอบเลย อันนี้มันไฮเทคมันล้ำมากเลยฮะ ต่อมาของก็ชาร์ด ดีไซน์อาจจะดูแบบธรรมดาไปสักนิดหน่อยนะมันเหมือนกระจกแก้วมันเยอะไปหน่อยอะแต่ถ้าเอาแค่เสียงอะผมว่า โอเคนะ เสียงแปลกนะ ผมไม่ชอบเสียงแบบเหมือนเด็กเฮอร์หมอยเหมือนไอ้รีไวท์กับก็อตชาดอะแต่ว่าของ ก็อตชาดไม่ใช่ดิผมหมายถึงรีไวท์กับเอ็กเซดิแต่ว่าของก็อตชาดผมกลับชอบซะงั้นน่ะ มันแบบมันยังไงนะ steam อะไรนะ steam hopper ใช่ไหมนั่นแหละผมชอบนะ ลูกเล่นมันก็โอเคเลยนะ ไฟมันสวยด้วยแหละ ผมให้ พอได้นะ พอได้อยู่ครับผมได้อยู่นะ โอเค แต่มันขาดของกาบุไปอันหนึ่งอะดิ เดี๋ยวเอาแถมมาหน่อยแล้วกัน ถ้าเอาแค่กาบุนะ ในคลิปแรกอะผมให้มันอยู่ rank เนี่ย WTF เนี่ย แต่ ตอนนี้เหรอ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดแบบ WTF นะ แต่ ที่ผมชอบเลยอะคือ ตัวอะไรนะ ตัวบริวารของพระเอกมันเขาเรียกว่าอะไรนะ กูเพิ่งดูจบไปเลยเนี่ย ไอตอนที่7ที่มันอัปเดตในช่องเดคคลับเนี่ย มันชื่ออะไรนะ เฮ้ย กูจำชื่อไม่ได้เฉยเลยวะมัน ไอตัวที่มันเป็นขนมที่ไอพระเอกมันกินแล้วมันออกมาเนี่ย <laughs> จำชื่อไม่ได้จริงๆนะผม อันนั้นนะผมค่อนข้างชอบนะ มันน่ารักดีนะ มันดูแบบ แบ๊วๆอาจจะดูเหมือนของเล่นเด็กสักหน่อยนะแต่ผมว่ามันก็ น่ารักนะ น่ารักดีครับผม แต่โดยรวมอ่ะ ถ้าเอาแค่หน้าเข็มขัดอ่ะ กับลูกเล่นมันอ่ะ ที่มันต้องมาหมุนเนี่ย ผมก็ยังไม่ชอบอ่ะ ผมจะให้ไว้ที่ tier นี้ครับผม tier ไม่ชอบนะ ยังไม่ได้ถึงขั้น what the fuck อะไรขนาดนั้น แต่ผมว่า มันก็ยังอยู่ใน tier ไม่ชอบอยู่ดีนั่นแหละ ไม่ดิผมว่าผมดึงให้มันอยู่ เฉยๆแล้วกันนะผม คืออาจจะเพราะกาบุมันสนุกด้วยแหละมันผมเลยแบบชอบเข็มขัดขึ้นมานะ โอเค ผมให้ไว้ที่ เฉยๆแล้วก็แล้วกันสำหรับของกาบุนะ โอเค เดี๋ยวมาเรียง tier หน่อยแล้วกันนะครับผม มาที่ tier โคตรชอบเลย โคตรชอบเนี่ย ผมให้ อาจจะเปลี่ยนมาจากข้อที่แล้วสักหน่อยนะ ผมให้ ไฟส์เหรอ หรือว่าเอาจริงรู้สึกว่าชอบคิบะขึ้นมานะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอยู่ๆก็ชอบคิบะ ผมให้ เอาเป็นว่ารอบนี้ผมขอไม่เรียงดีกว่าไหมเออผมไม่เรียงแล้วกันนะ ผมเอาไปว่ามันอยู่แบบระดับใกล้เคียงหมดเลยแล้วกันนะไอ้พวกโคตรชอบชอบอะไรพวกนี้มันอยู่แบบ rank เดียวกันหมดเลยนะครับผมขออนุญาตไม่เรียงแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าชอบอะไรมากกว่ากันดีเหมือนกันนั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันนะผมย้ายผมมาจาก tier list อะไรก็